หัวข้อที่ 9 เงินซื้อความสงบทางจิตใจไม่ได้ หลายคนคิดว่าถ้าได้บ้านใหญ่ รถหรู หรือเงินเก็บจำนวนมาก ชีวิตก็น่าจะสงบสุข แต่ความจริงแล้วมีคนมากมายที่มีทรัพย์สินครบทุกอย่าง แต่ยังรู้สึกเครียด กังวล และนอนไม่หลับ หนังสือคนฉลาดไม่ใช้เงินซื้อทุกอย่าง เตือนเราว่าความสงบทางจิตใจไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงิน เพราะความสงบภายในใจเป็นผลลัพธ์จากการจัดการความคิด อารมณ์ และวิถีชีวิต ไม่ใช่จากการสะสมสิ่งของ หลายครั้งเรามุ่งหาเงินจนลืมดูแลใจของตัวเอง บางคนทำงานหนักเพื่ออนาคต แต่กลับละเลยสุขภาพจิตปัจจุบัน จนรู้สึกเหนื่อยและหมดแรง สิ่งที่น่าเศร้าคือ ต่อให้ได้เงินมากขึ้น ความว่างเปล่าในใจก็ยังคงอยู่ ดังนั้นความสงบใจจึงไม่ได้ขึ้นกับจำนวนเงิน แต่ขึ้นกับวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิต และความคิดที่เรายึดถือ แนวทางในการปฏิบัติคือ เริ่มจากการฝึกอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น อาจเป็นการทำสมาธิวันละ 10 นาที การออกกำลังกายเบาๆ เพื่อให้ร่างกายและใจผ่อนคลาย หรือหมั่นพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ เพื่อแบ่งเบาความเครียดในใจ อีกวิธีหนึ่งคือ การฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ ในชีวิต เช่น อาหารเช้าที่อร่อย อากาศดี หรือรอยยิ้มจากคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่กลับสร้างพลังใจและความสงบได้อย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว บ้านหรูหรือเงินก้อนใหญ่อาจทำให้ชีวิตสะดวกขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ใจสงบและมีความสุขจริง ๆ อยู่ที่การดูแลจิตใจของเราเอง